สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์นักตบสาวไทยของเรามีสินค้าให้ร่วมรีวิวกันรัวๆเลยนะครับ ช่วงนี้กระแสดีงามสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้ขนาดนี้ สมควรแล้วครับที่น้องๆจะได้รับสินค้าแบบนี้นะครับ ล่าสุดบีมพิมพิชยาได้รับสปอนเซอร์ จากรองเท้าแบรนด์ ASICS นะครับ ให้ร่วมรีวิวรองเท้า ร่วมกับ brand ambassador ของแบรนด์ อย่างเต้ยพงศกร บีมก็มีการได้ถ่ายคู่กับเต้ยด้วยนะครับ กับรองเท้าสวยๆ และลุคปังๆ หล่อสวยน่ารัก รองเท้าก็สวยงามมากๆครับ ใครสนใจก็ลองไปดูจาก IG ของแบรนด์ได้นะครับ แล้วก็หาซื้อกันได้เลยนะครับ แอดก็ขอช่วยโปรโมทอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เพื่อสาวๆวอลเลย์บอลไทยของเรา ยอดเยี่ยมมากเลยครับสาวๆ ยินดีด้วยนะครับ